ความสำเร็จของสมเด็จพระพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโณ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชและอดีตเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เป็นที่ยอมรับในเวทีโลก เกิดจากการทำงานที่มุ่งมั่นของพระสงฆ์ไทยทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ผ่านการเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่เรียกว่า พระธรรมทูตสายต่างประเทศ เจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์ ถือเป็นพระเถระที่มีบทบาทสำคัญในการทำให้เกิดวัดไทยในต่างแดน เป็นการสร้างโอกาสให้กับพระสงฆ์ไทยได้แสดงความสามารถจนเป็นที่ยอมรับในเวทีโลก อีกทั้งยังเป็นก้าวใหม่ก้าวสำคัญแห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระสงฆ์ไทย ซึ่งณวันนี้พระพุทธศาสนาได้เดินทางไปทั่วทุกมุมโลกแล้ว เนื่องจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในดินแดนฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ถือเป็นการเดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนารอบโลกที่ไกลที่สุดครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ภายหลังสิ้นสุดยุคพระธรรมทูตเก้าสายของพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งรวมระยะเวลาในการเดินทางถึง แปดสิบ วันใน สิบเอ็ด ประเทศ นั่นคือประเทศญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เยอรมัน เดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี กรีก อินเดีย ซึ่งในปีเดียวกันนั้น ภายหลังที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จกลับจากการเดินทางรอบโลก ก็ได้กลับมาสังเกตการพระพุทธศาสนาในประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง เพื่อตามรอยเส้นทางพระบรมสารีริกธาตุ ลศหนึ่งร้อยสิบหก ที่ขุดพบณกรุงกบิลพัสดุ์ประเทศอินเดีย นับเป็นหนึ่งเดียวแห่งสมเด็จพระราชาคณะในยุครัตนโกสินทร์ที่เปรียบดังดวงประทีปแห่งธรรมใจกลางกรุงเทพมหานคร สถิตอยู่ณวัดสระเกศราชวรมหาวิหารโดยมีพระมหาเถระผู้เป็นเสาหลักแห่งศาสนาพุทธ เพื่อสืบปณิธานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี ด้วยจิตใจอันแน่วแน่ในการรับหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และเป็นหลักยึดเหนี่ยวในการดำเนินชีวิตให้กับทุกคน เพื่อสันติสุขของโลก เพราะพระพุทธศาสนาคือลมหายใจของแผ่นดิน
โลกนี้จะอยู่ได้เพราะความซื่อตรง โลกนี้ไม่ใช่อยู่ได้ด้วยความไม่ซื่อตรงต่อกัน ความไม่ซื่อตรงต่อกันมีอยู่เสมอ แต่ที่โลกอยู่ได้เพราะความซื่อตรงต่อกัน ไม่ว่าประเทศชาติบ้านเมืองไหน ถ้ามีแต่ความคดงอต่อกันแล้วผลที่สุดก็คือการรบราฆ่าฟันกัน การนำความหายนะความเสื่อมมาสู่กันและกัน และความซื่อตรงอย่างสูงสุดนั้นก็คือซื่อตรงต่อพระนิพพาน มุ่งเอาความหลุดพ้นเป็นที่สุด ให้เห็นว่ากองทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ดี กิเลสอาสวะทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราจะต้องมุ่งตรงไปให้ถึงพระนิพพานเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง
บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของ EingEing ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ Eing Eing ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋งหนึ่งนะคะ